ม้วนผมมีค่ะที่ม้วนผม ซี บี มี ครีมตาให้ผิวยังไม่หมดค่ะมีสีส้มนูดไหมคะส้มนูดมีค่ะลิปศูนย์สองเลย อันนี้คือลิปในตำนานที่ต้องมีถ้าขอบปากอันนี้ที่หนูชอบใช้คือลิปศูนย์หนึ่งสองร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เป็นของแบรนด์หนูเองเนาะสีมันสวยมากเห็นป่ะ คือมันหายไปนานแล้วมันเพิ่งกลับมาค่ะใช้กับสีอะไรก็สวยเอามาทาขอบปากเนาะมันจะดูแบบ blend สีปากแต่ถ้าเป็นแบบสีส้มนูดหน่อยจะเป็นลิปศูนย์สองค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ก็สีสวย ใช้สลับอยู่สองอันนี้สวยสุดสวยจริง คือทำผลิตมาหลายรอบมากแล้วสำหรับอันสองอันเนี้ยอันนี้ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ที่ ต้องมี ไฮไลท์ที่ต้องมีคอควาย
ส่วนนี้กระป๋องไม่ได้
ห้าหกเจ็ดนะคะมีอันเดียวเหรอพี่เก่ง
เติมให้หน่อยลูก
กี่อันคะ
มีสิบสามอัน
มีสิบสามอันคอควายห้าหกเจ็ดนะคะมีสิบสามอันเท่านั้นนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ไฮไลท์ศูนย์สองเนาะ
ใช่ค่ะ สีสวยมากอายไลเนอร์ ไอ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ อายไลเนอร์จะเป็นรหัสคือ ไอ ศูนย์หนึ่ง อายไลเนอร์ ดี ซี ไอ ศูนย์หนึ่ง
เออมันมีปัดแก้มกุหลาบศูนย์สี่อ่ะสวยมาก
ที่จำนาฬิกาพอดีอายุ
อืม
ข้างหน้ามันเราไม่ได้เขียนนี่น้อยเก่งเนาะ
อะไรนะ
เราไม่ได้เขียนว่าเป็นนาฬิกาใช่ไหม
เขียน
หน้ากล่องไม่เขียนปะ
อ๋อเขียนตัดเลย
เอาหัว เธอเดินทางโน้นสิ ออกไปให้หน่อย
ถ้าเป็นเขียนเขียนรายละเอียดทุกอันนะ
ขีดทิ้งดิเอาปากกาขีดก็ได้
เอาหัวเธอต้องตัดทิ้งไง
ตรงไหน
เดี๋ยวลงราย
ขีดค่ะ
เนี่ยตรงอยู่แถวๆเนี้ย
ตรงไหน
นี่นี่ประมาณเบาๆศูนย์สี่
อืม
ใช่ปะเขียนปะ
ใช่
เอาเอาเมจิลบไป
โดนนะ
แป้งฝอยเสน่ห์หนึ่งจุด จบ กันน้ำค่ะกันน้ำร้อยเก้าเก้าบาท ใช่ปะ
อะไรครับ
ร้อยเก้าเก้าบาท
ร้อยสี่เก้าป่ะ อ่าสองหนึ่ง
ไม่ใช่ดิเออร้อยสี่สิบเก้าบาทในสต็อกมีอยู่แปดอัน
ห้าสิบเก้า เออของเพิ่งมาของเพิ่งมาค่ะ
มีจริงไหม ได้เดี๋ยวหนูใส่ให้เท่าไหร่คะ
ร้อยเลยค่ะ
ร้อยเลยเหรอ
ค่ะขอบคุณ
อ่ะร้อยอันแม่ น้ำหอมหมอพี่อยากได้อะไรโอ้ยปิดเหม่งมีเอาไหมในนี้มีปิดเหม่งแน่นอนปิดเหม่งศูนย์หนึ่งเอาไหมคะ ปิดเหม่งศูนย์หนึ่ง ปิดเหม่งศูนย์หนึ่งค่ะ ปิดหัวเหม่ง
พี่เก่งอันนี้ดีอย่าง
อะไรครับ
จะทวงค่าดีอย่าง
อ๋อใส่นี่ไปแล้วทำยอดทำยอดต้องเคลียร์ทั้งหมดพี่จุ๋ม
ทิปอะไรอ่ะอ๋อค่าส่งเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ค่าอะไร
มันต้องเคลียร์ตั้งแต่ต้นเลยทั้งหมด
ฮะเป็นต้นอะไร
ยังไม่เคยไอ้นั่นเลยไง
ยังไม่เคยเอา
ไม่เคยจ่ายเลยกันเลย อะไรกันเลย เฮ้ยใครเอาคลายสีแดงนะคะรหัสคือมามู
หมายถึงว่ามันมันต้องไปรวมของคุณบุ๋มเหรอ
ใช่ จะได้เคลียร์หักเลย มามูเก้า สามร้อยห้าสิบบาท เขามีโปรอะไรอยู่ป่ะตอนนี้ เห็นแวบๆ มาพี่เก่ง
ฮะ
เหมือนเขามีโปรอะไรอยู่ไม่รู้เห็นแวบๆดู
ดูป่ะ
แล้วทักข้อความเพจก่อนสิระบบจะได้ดูด
ติดเลย
สปีอ๋อนอหนูสองแปดศูนย์ค่ะร้อยร้อยร้อยแปดสิบอันไอ้นั่นใช่ไหมไลท์ไอ้ขวดยาวเนอะ นอสองแปดศูนย์ค่ะนอสองแปดศูนย์ ดินสอเขียนคิ้วที่หนูใช้วันนี้หนูใช้ตัวนี้ค่ะหนูใช้ตัวนี้คอควายเจ็ดสิบสามค่ะคอเจ็ดสิบสาม นี่ไง คุณลีและชุดเป็ดของเขา เนี่ย
เอ้า
สองแปดนสองแปดศูนย์ค่ะขวดยาว ครีมโปรเหรอโปรยังไม่มีวันนี้แต่ถ้าขายปกติอะมีแต่โปรร้อนเดือนนี้น่าจะมีโปรอยู่นะถ้ายังไม่หมดรอก่อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหมดแล้วก็ กันแดดศูนย์หนึ่ง
ถึงถึงว่าสองร้อยห้าสิบอะลูก
หรอ อ่ะเราก็แก้จากสามร้อยห้าสิบถ้าเกิดเขาเขียนโปรไว้สองร้อยห้าสิบเราก็ขายสองร้อยห้าสิบมามูเก้านะคะมามูเก้านะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นปกติสามร้อยห้าสิบบาทนะใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะมามูเก้าค่ะ ขอโทษมามูศูนย์เก้าแม่ขอโทษมามูศูนย์เก้าค่ะมามูศูนย์เก้าใครเอาพิมพ์ได้เลยหรืออยากได้กินไหนเพิ่มบอกหนูแล้วหนูเอาให้เชอรี่เชอรี่พายเราหมดไหมเขาเอาไปปะ
ไม่น่านะ
ไม่ได้เอาไปเนอะ
อืม
เชอรี่พายอันนี้ก็หอมที่บอกว่าคล้ายตัวทอมฟอร์ดสีแดงนะคะคล้ายตัวทอมฟอร์ดสีแดงนะสองร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกัน <coughs> เสียงเขาเป็นไร <coughs> เสียงไม่สวยเหมือนพี่เก่งเลยพี่จุ๋ม <coughs> โลกมัน
เก่งเขาโปรแล้ว
อันนี้มามูศูนย์เจ็ดนะคะมามูศูนย์เจ็ดเผื่อใครเอาหอม
เออ มีกับพริกไทยน่าจะหมด เดี๋ยวดูก่อนตอนนั้นที่เอาไปทั้งหมดเป็นมีกับพริกไทย
เชอรี่พายสีแดงปะ
แล้วก็จะมา
แต่ยังไม่ได้เอาไปเชอรี่พายเขาไม่ได้เอาปะ
อืมอืมใช่ แล้วก็สามกลิ่นนี้ สามกลิ่นใหม่ พี่จุ๋มเป็นมีพีชพายแล้วจะมานะ
ฮะ
มีพีชพายจะมา ที่เอาที่เอากลับไปวันนั้นเอากลับหมดอ่ะ
เอาเหรอพีพายคือสีส้มใช่ปะ
ใช่แล้วก็มี
บายบีเอ็ม บายบีเอ็มมากลับปะ
เอาแค่สามอันนี้มีพีชพายแล้วก็จะมา แล้วก็ตระกูลเลิฟสามอัน สามห้าสอง
เก่งเธออย่าลืมไลน์ไปขอนี่พี่เก่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งรหัสอะไรไม่มีซื้อแล้วไม่มีรหัสซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
ได้เลย
ขอถุงเจนทีน่ะ
มีแต่ราคาลดไปร้อยหนึ่ง
ได้
เพราะว่าเธอบอกว่าเขาให้ขอผ่านทางไลน์ใช่ปะ
ได้
เขาไม่ให้เราสั่งผ่านเขาหน้าร้าน
ต่อไปมาสคาร่าสองหัวค่ะอันนี้นะ คอควายเก้าสิบเจ็ดราคาร้อยเก้าบาทมีอยู่แค่ยี่สิบถึงยี่สิบอันหรอ
อะไรครับ
มาสคาร่าสองหัว ร้อยเก้าบาทไม่ขายหนูขายแค่เก้าสิบเก้าบาท
ข้างล่าง
อันนี้ด้วยอันนี้ก็อันใหม่ อันนี้มันติดอยู่กับหนู
เป็นมาคาร่าบวกสิ่งที่เขียนคิ้วป่ะ
อ่ะพี่เก่ง นี่ค่ะ
มาคาร่าบวกที่เขียนคิ้วป่ะลูก
ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็เอาไปเลยมันมันไม่ใช่มันเป็นตัวใหม่นี่
นี่แหละตัวนี้
หามันเป็นมาสคาร่าสองหัวค่ะ น้ำแร่เท่าไหร่ ร้อยยี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะน้ำแร่
ยี่สิบอันมีถึงค่ะ
อ่ะมาสคาร่าใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ เก้าสิบเก้าบาทนะคอควายเก้าสิบเจ็ดนะคะคอควายเก้าสิบเจ็ด โอ๊ยเขาลูกตาน้อง อันนี้มันจะเน้นแบบเรียงเส้นเนอะ เน้นยาวเน้นเรียงเส้นนะคะ ไม่ได้เน้นแบบเน้นหนา แล้วก็ใครที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขนตาล่างน้อยอะไรเงี้ยเขาจะมีสองหัวอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นหัวเล็ก แบบนี้ไว้ปัดขนตาอุ้ยแม่
จ๋า
แม่เข้ากล้องหน้า
ลูกขนตาสวย
เนี่ย รหัสคือคอควาย เก้าสิบเจ็ดมียี่สิบอันสุดท้าย ค่าส่งวันนี้เหมานะยี่สิบเก้าบาทเองเดือนนี้เหมาทั้งเดือน แจก mini heart หน่อย ดูความยาวขนตานะอ่ะหนูซูมให้ดู ดู ไม่ถนัดขอใช้อันใหญ่ พิมพ์รหัสเลยทักข้อความเพจก่อนแล้วค่อยพิมพ์รหัสค่ะคอควายเก้าเจ็ดค่ะ อ่ะ เห็นป่ะ ซูมใกล้เกินแก เก้าสิบเก้าบาทอุ้ยลืมเปลี่ยนราคาให้ขอโทษเดี๋ยวมันจะดูดไปเองนะเดี๋ยวมันเปลี่ยนราคาให้นะคะเหลือหกอันสุดท้ายนะใครเอาพิมพ์ได้เลย
สวัสดีครับพี่สี่เออพี่สี่ถามว่าถ้าเป็นถึงว่านะครับผมใส่ผ้า
ฮัลโหลค่ะ
ครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
ก็ พี่พี่เก๋พี่เก๋ ว่า
นี่ชุดพวกนี้พี่ปูแกเอาชุดไหนวะ
ก็สอบได้ใช่ไหมครับเพราะก็สอบ
นั่นดิแต่พรุ่งนี้เขามานะ
จริงไม่ได้
ฮะ
แต่พรุ่งนี้เขามา
ใครมา
พี่ปู
เอาไปกินได้
น่าจะมีในใจแล้วป่ะแต่อาจจะไม่ได้บอกไง
กินได้
ไม่งั้นให้หาแล้ว
ได้ครับขอบคุณครับ
ของคุณผู้หญิงทั้งสองคนเลย แต่ว่าส่งไปให้หมดทั้งสองแล้ว แต่แกก็ให้หาโลตัส ต่อเลยแสดงว่าได้แล้ว
ได้แล้วดิโลตัส
ฮะ
confirm แล้วโลตัสอะ
อันไหน
กับแม่อะหมายถึงว่างานอะ
ชุดหมายถึงว่าชุด
อ๋อ
อ๋อ
ปัดแก้มกุหลาบที่ต้องมีค่ะ
ได้ครับ อยู่หน้าร้าน
คอควายศูนย์สี่ค่ะ
ถ้าจริงๆถ้าไม่เยอะก็ส่งเองนะครับ ได้คุณข้างบนขึ้น
สวยสดสะบัดเลย
แสดงว่าชุดน่ะได้แล้วของแม่พรุ่งนี้
ได้
แกถึงบอกให้หาต่อเลย
ครับเราก็ส่งไปเองก็ได้ครับ
หางานโลตัสต่อเลย
อย่างละร้อยก่อนก็ได้
ชุดงานโลตัส
ครับขอบคุณครับ
ที่สุดเหรอ อันนี้ลิปอะเอาไปหรือยังสาวมาซาร่าเหลือสองอันสุดท้ายหมดแล้วนะคะไม่เหลือแล้วนะ ไม่มีมาเพิ่มด้วย ติดขนตาดีไหมวันเนี้ยติดเถอะ วาสนาผู้ใดเนาะ เพลงนี้มันเยอะเกินอ่ะเข้ามาในหัวอีกแล้วอ่ะ มันคือเพลงของใครวะพี่จุ๋มรู้ไหม แล้วก็แม่เสือสาว ในตาสวย
รู้นะ รู้แต่ว่ามันดังใน TikTok
อ่อนระทวย
ฮัลโหลครับ
ร้องได้แค่นี้เหมือนกัน เนาะมันดังใน TikTok อะ
อ๋องั้น ได้ครับเดี๋ยวดูได้ฝากน้องเมียไว้ก็ได้ครับ
ขนตาหา
ได้ครับ
ยไปไหน
แล้ววันนี้มีมีเข้ามารับจริง
เดี๋ยวฉันจะขนตานางร้ายมีใครอยากได้ไหม
ดูดู ได้ครับ
แม่ อย่าเพิ่งรีบซื้อกันแดดเท่ากับพ่อ
ได้ครับ
แม่รีบซื้อทำไมอ่ะ
ได้ครับบอกอยู่ได้นะครับขอบคุณครับ
แล้วคนซื้อก็ไม่ให้เขาซื้อด้วยนะ อย่าเพิ่งรีบซื้อ ขนตานางร้ายมีใครอยากได้ไหมสุ่มไปเลยจ้ะมีหลายลายมีประมาณห้าหกแบบ แล้วหากันแดดอย่าเพิ่งรีบซื้อกันแดด เผื่อมีโปรซื้อแค่หลอดเดียวก่อนถ้าหมดอ่ะกันแดดศูนย์หนึ่งแต่ว่าเผื่อมีโปรไง ถ้าหมดแล้วอันเดียวก่อน ขนตา ขนตาคละเบอร์มีใครอยากได้ไหมคะขนตาคละเบอร์ สามคู่ร้อยห้าสิบ มีหลายเบอร์อยู่ประมาณห้าหกเบอร์ ใช้ได้หลายรอบเป็นขนมิงใช้ดีมากแต่ว่าแค่ไม่ได้ทำแล้วเฉยๆ